สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Az Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวสุดพิเศษของเครื่องบินเจ็ตฝึกและโจมตีเบา ที่ถูกพัฒนามาให้เหมาะสมกับยุคสมัยใหม่ นั่นก็คือ Dornier Alpha Jet TH รุ่นอัปเกรดปี 2026 ซึ่งเป็นการปรับปรุงเครื่องบินที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วให้มีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น ทั้งในด้านการออกแบบภายนอกภายในห้องนักบินประสิทธิภาพในการบินและแน่นอนราคาที่หลายคนอยากทราบเราจะมาเจาะลึกกันแบบเต็มๆ เริ่มจากภายนอก Dornier Alpha Jet TH 2026 ยังคงรูปลักษณ์ที่กระทัดรัดและคล่องตัว แต่ได้ถูกปรับดีไซน์ให้มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่าเดิม โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและแข็งแรง ทนทานต่อแรงกดอากาศและลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ดีขึ้น ปีกได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับแรงยกมากขึ้นและลดแรงต้าน ช่วยให้สามารถทำความเร็วได้สูงในระดับความสูงต่างๆ หัวเครื่องได้รับการปรับปรุงให้มีความเพรียวและลดแรงเสียดทาน ขณะที่ระบบระบายอากาศและท่อไอพ่นถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูดุดันและล้ำสมัย ต่อมาด้านภายในห้องนักบินของ Alpha Jet TH 2026 ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทั้งจอ HUD และ MFD ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนในระยะเวลาสั้น ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว เบาะที่นั่งเป็นแบบ G-Seat รุ่นใหม่ที่ออกแบบมาให้รับแรง G ได้สูงขึ้นพร้อมระบบรองรับแรงกระแทก ทำให้นักบินสามารถปฏิบัติการในภารกิจที่ใช้ความเร็วสูงและแรงดันสูงได้สบายขึ้น ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ได้รับการปรับปรุงให้เสถียรและตอบสนองได้ไว พร้อมด้วยระบบ AI ช่วยสนับสนุนการตัดสินใจในสถานการณ์คับขัน นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบสื่อสารดาวเทียมและการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบเรียลไทม์ทำให้ Alpha Jet TH สามารถปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินรบสมัยใหม่และโดรนได้อย่างราบรื่น ในด้านสมรรถนะการบิน Dornier Alpha Jet TH 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ ที่ให้แรงขับมากกว่าเดิมถึง 15%ช่วยให้ทำความเร็วสูงสุดได้เกินแมท 1.2 และมีระยะปฏิบัติการไกลกว่า 2,500 กิโลเมตร สามารถบินขึ้นและลงบนรันเวย์สั้นได้ดีขึ้น ทำให้เหมาะสมกับการปฏิบัติการในภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสนามบินหลักหรือฐานทัพขนาดเล็ก ระบบอาวุธถูกปรับปรุงให้รองรับอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะทั้งแบบอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น รวมทั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และ GPS นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลขนาด 27 มิลลิเมตร ที่ให้ความแม่นยำสูงและเหมาะกับการโจมตีระยะไกล ด้านระบบป้องกันตัวเองเครื่องบินมีการติดตั้งระบบเตือนภัยเรดาร์ RWR ระบบปล่อยแสง IR Jammer และระบบปล่อยเป้าลวงทำให้รอดพ้นจากการถูกตรวจจับและโจมตีได้ดียิ่งขึ้น ความโดดเด่นอีกด้านคือ Alpha Jet TH 2026 ถูกออกแบบมาให้เป็นทั้งเครื่องฝึกและเครื่องรบเบาในลำเดียวกัน ทำให้เหมาะกับการฝึกนักบินใหม่ไปจนถึงการปฏิบัติการจริง หน่วยงานกองทัพอากาศสามารถใช้เครื่องรุ่นนี้ทั้งในการฝึกนักบินขับไล่สมัยใหม่และรองรับภารกิจสนับสนุนทางอากาศระยะไกล การลาดตระเวนและการโจมตีเป้าหมายที่มีความแม่นยำสูง ในแง่ของราคา Dornier Alpha Jet TH รุ่นอัปเกรดปี 2026 มีราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 25-30 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบที่ลูกค้าต้องการติดตั้ง หากเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบหลักรุ่นใหม่ที่มีราคาเฉลี่ยเกิน 80-100 ล้านดอลลาร์ ถือว่า Alpha Jet TH 2026 มีความคุ้มค่ามากเพราะสามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายโดยใช้ต้นทุนต่ำกว่า เมื่อพูดถึงการบำรุงรักษาเครื่องรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้ซ่อมบำรุงได้ง่ายขึ้น ใช้ชิ้นส่วนที่ทนทานและมีอายุการใช้งานยาวนาน ระบบตรวจสอบสุขภาพเครื่องยนต์และโครงสร้างอัตโนมัติทำงานแบบเรียลไทม์ทำให้การจัดการฝูงบินมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงลงได้อย่างชัดเจน เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน Dornier Alpha Jet TH รุ่นอัปเกรดปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินฝึกธรรมดา แต่เป็นเจ็ตอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งการฝึกและการรบ โดดเด่นด้วยดีไซน์ล้ำสมัยภายในทันสมัยสมรรถนะการบินที่เหนือกว่าและราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเครื่องบินรบหลัก ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างมากสำหรับกองทัพที่ต้องการเสริมศักยภาพด้วยงบประมาณที่คุ้มค่า นี่ก็คือรีวิวแบบละเอียดของ Dornier Alpha Jet TH 2026 ถ้าทุกคนชอบการรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Az Auto Review ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ